สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งพ่วงนะครับ พ่วงดัมนะครับ หรือสาลี่ดัมเนาะ ของรถไถ กะเปิดฤดูกาลเริ่มขุดมันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นมันเดือน 11 เนาะนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งพ่วง ตัวนี้ซื้อมาไว้ใช้งานเองครับ พ่วงราคา 30,000 กลางๆ ครับ 35,000 พี่น้องว่าเป็นจั่งใด แต่ว่ามันก็มีผุมีหยังแหน่ ผุนี่คือเจ้าของเก่าเขาตากฝนนะครับผม จอดตากฝนตากแดดไว้เนาะ ก็เลยเป็นสนิมครับ เกิดให้มันผุนะครับ ซึ่งพ่วงตัวนี้นั่น เจ้าของเก่าเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเต็นท์รถมือสอง รถกระบะเนาะ เพิ่นก็เลย แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดมันนำ เพิ่นปลูกมันปลูกหยังนำ เพิ่นก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดครับ เพิ่นก็เลยขายพ่วงออกนะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อนำเพิ่นครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งคัสซีครับ คัสซีนี่จะเป็นเหล็กหน้า 5 นะครับ หน้า 5 นี่สิใหญ่ๆ ครับ แกนดัมนี่อย่างใหญ่เลยนะครับ ดัมน่าจะดัมประมาณ คิดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณ 5 ตันเนาะ แต่ว่าพ่วงมันใส่บ่ถึงดอก มันใส่อยู่ประมาณ 3 ตันกว่าๆ นะครับผม นี่คือกระบะดัม เปิดข้างบ่ได้ ดัมได้อย่างเดียว นี่ ดัมสั้นดีแฮงครับ เท่ได้สบายเลย ทรงรถดัมครับพี่น้อง พ่วงก็จะเป็นบ่ค่อยยาวปานใด แต่ว่าก็ผมว่าพอดีนะกับรถ บ่ได้ยาวแฮง ประมาณ 3 เมตร 3 เมตร ประมาณ 3 เมตร น่าจะประมาณ 3 เมตร 50 ได้ครับ ประมาณนั่นล่ะ 3 เมตร 50 ความยาวเนาะ ความกว้างก็ประมาณเมตร 80 90 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ายางมันก็รั่วเนาะ สองฝั่ง ฝั่งนอกซุมมันสิตากแดดตากหยังนี่นะครับ ข้อดีของล้อคู่ก็คือ หนึ่งละนานจมนะครับ ผม ในความคิดผมนะ ผมว่ามันก็ดีกว่าล้อเดี่ยวนะครับ ถ้าล้อเดี่ยวนี่แบบยางแคบๆ แนวนี้แฮ่งจมไว เวลาเราแก่มันแก่หยังซี้นะครับผม ก็บัดการรับน้ำหนักมันก็สิได้ดีกว่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแหนบครับพี่น้อง เพิ่นใส่มาเป็นแหนบ ผมก็บ่รู้ว่าอู่ของอู่ใดเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดดีของเพิ่นอยู่เด้ เป็นเพลารถหกล้อ น่าจะเป็นหกล้อน้อยครับ น่าจะเป็นหกล้อน้อยนะครับ ก็มีผุแหน่พื้นเล็กน้อยครับ แต่ว่าตัวนี้เราสามารถลอกออกได้ ลอกเปลี่ยนเป็นพื้นใหม่นะครับผม ก็มีหัวซึมเล็กน้อยบ่เป็นหยังครับ แต่ว่า ดัมนี่ก็คือยังยกดัมยกได้ปกตินะครับ ยังแง่งคือเก่านะครับ นี่ ก็ที่บ่ได้มาเลยก็จะมีย้อย ย้อยผมซื้อใส่ใหม่ประมาณ 2,200 นะครับ มีย้อย แล้วก็เดี๋ยวจะเอายางนี่แหละไปเปลี่ยน ยางสองฝั่งนี่จะรั่ว ฝั่งนั้นปะได้ ปะยางใน ส่วนตัวนี้น่าจะได้เปลี่ยนทั้งตัวยางนอกพร้อมเลย เพราะว่ายาง เอาง่ายๆว่ายางพ่วงเนี่ยมันใช้ปีละเทื่อเนาะ มันบ่ค่อยได้บดได้หยังนี่ บ่ค่อยได้นวดเนาะ ต่อให้เป็นยางใหม่นี่คราวเดียวมันกะ ดอกมันกะสิเป็นจั่งซี้นะครับ นี่เห็นบ่ นี่ ถ้ายางบ่ค่อยได้ใช้ มันสิบ่คือรถหกล้อหรือว่ารถอีแต๋นเฮานี่ พวกนี้มันสิใช้ประจำ แล่นประจำ อันนี้คือปีละเทื่อ ยางใหม่มันก็สิบ่ค่อยคุ้ม เดี๋ยวสิหายางเปอร์เซ็นต์ใส่ครับ พอได้แก่ เพราะว่ามันก็บ่ได้รับน้ำหนักแบบ 5-6 ตันหยังประมาณนั้นนะครับ บ่เกิน 3 ตันเนาะ ประมาณ 3 ตันกว่าๆ หา 4 ตันนี่ล่ะ ผมก็คิดว่า อีกอย่างมันเป็นล้อคู่แหละ การรับน้ำหนักก็จะดีแน่ เฮาหายางเปอร์เซ็นต์ใส่ได้นะครับ ในราคา 35,000 ผมว่าก็โอเคนะครับ ส่ำนี้เนาะ พี่น้องว่าเป็นได ใส่กับจอห์นเดียร์พอดีเลย นี่ เดี๋ยวจะเอาไปเตรียมเช็คลมเช็คหยังไว้ครับ เดี๋ยวจ้างคนขุดมันเนาะ ช่วงนี้ก็รถไถก็ไถบ่ได้นะครับ ไถมันจะไถบ่ได้เพราะว่ามันหล่ม เดี๋ยวก็เอาคนงัดเอา ถ้าบ่เอาออกนี่คือเน่าครับ ช่วงนี้ฝนเร่งแฮงนะครับ พ่วงดัม นี่ตัวยกดัมมันสิอยู่นี่ครับ เดี๋ยวซื้อเหล็กมาต่อเอา ต่อมันมาประมาณนี้เนาะ ให้มันอันนี้ได้ เวลาเฮาเลี้ยวหยังบ่ให้มันถืกกับรถนะ แล้วก็เฮาก็ยื้อเปิดทางรถเลยก็ได้ เปิดดัมนะครับ นี่ดัมบ่โหลดครับ ดัมบ่มีโหลดเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะทำการเติมน้ำมันใส่ ตัวนี้มันจะบ่มีถังแยก เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นออกแบบมาแนวใด แต่ว่ามันจะเป็นปั๊มตัวนี้นะ ยิงไปเลย แล้วก็หากระบอก ก็เติมน้ำมันใส่กระบอกเอาครับ แต่ว่าถ้ามีถังแยกนี่โอเคเลยผมว่าเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ก็สำหรับราคาส่ำนี้มันก็ โอ้ สำหรับผมนะ ในความคิดผมนี่ อู้ หายากครับ ราคานี่ <laughs> 35,000 ครับ เหล็กก็ค่อนข้างใหญ่ โครงสร้างค่อนข้างใหญ่ครับ เหล็กปูพื้นนี่ เฮาเปลี่ยนใหม่ได้ครับ เปลี่ยนใหม่ เฮ็ดอันนี้ใหม่ เปลี่ยนสี เฮ็ดสีใหม่ ขัดออกดีๆครับ งามแท้แน่นอนนะครับ นี่เอามาบ่ทันได้ล้างได้หยังเลย เอามาเดี๋ยวสิเปลี่ยนยางออกนะครับ 35,000 อันนี้ดำบ่สุดเด้พี่น้อง สิเอาของ เอาขอน เอาเคียงในฮองก่อน เดี๋ยวจะเช็คน้ำมันตรงนี้นะครับ กันมันโหลดนะ กันมันโหลด แต่ว่ามันก็บ่โหลดดอก มันก็อันนี้ดีอยู่นะครับ แกนใหญ่ดีแฮง ผมมักหม่องแกนนี่แหละ <laughs> ก็จะสะดวกสบายขึ้นครับ ดีกว่าเปิดข้างเนาะ พ่วงตัวเก่าของผมมันก็สิเปิดข้าง เปิดข้าง เปิดอันนี้มันก็สิ ตัวนี้ก็สิเร็วกว่ากันเนาะ ไปฮอดก็สิยกดำเลยจั่งซี้นะ ถ้าตะกี้ก็เล็งของใหม่ไปเด้ ของใหม่ก็อยู่ประมาณแสนกว่า 110,000 120,000 ประมาณนี้ แล้วแต่สเปคเนาะ แล้วแต่สเปค ก็พอดีมาเห็นตัวนี้ก็เลยเอาตัวนี้ครับ ราคาย่อมเยาดีผมว่า การใช้งานใช้หยังก็ยังถือว่าโอเคนะ ก็มีแต่ยางนี่แหละ ยางมันก็เปลี่ยนได้เนาะ สองเส้นในนี่มันบ่ค่อยตากแดดครับ ก็ยังโอเคอยู่ ยังพอใช้ได้ แต่ว่าสองเส้นนอกนี่ เส้นนี้ไปปะยางใน เส้นหนึ่งอาจจะได้เปลี่ยนยางนอกนำเลยนะครับ หายางเปอร์เซ็นต์ใส่ ก็เดี๋ยวเฮ็ดสีเฮ็ดหยังใหม่ครับ เฮ็ดสี เช็คระบบนั่นแหละครับ ให้มันพร้อมใช้งาน แต่ว่าตัวนี้มันจะเปิดข้างบ่ได้ ดำได้อย่างเดียว ประมาณนี้ พ่วงบ่สูงแฮงครับ ประมาณเมตร 10 พอดีแบกเนาะ พอดีแบก สำหรับยามนี้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบยามแล้งเลยก็เอาคันนี้ยกมันใส่นะครับ จะมีแนวยกมันต่างหาก แต่ว่าช่วงนี้ก็ใช้คนแบกไปก่อนนะครับผม เป็นไงครับ <laughs> 35,000 ครับ เอามาไว้ถ้าใช้งานครับผม บ่ได้แก่หมูแก่มัน เอา ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งนี่ล่ะ มาชม ใส่กับจอห์นเดียร์ พอดี พอดีกับรถครับ พอดีแฮง <laughs> พอดีกับรถ แต่ว่าเดี๋ยวจะเฮ็ดสีใหม่ สีมันแบบลอกเบิดแล้วครับ คือการเฮ็ดสีนี่ เราบ่ได้เฮ็ดมันงามอย่างเดียว ก็คือเราต้องขัดต้องหยังออก เพื่อว่าสนิมบ่ให้มันลุกไปเรื่อยนะครับ มันลุกมันจะกินเหล็ก มันสิโพงไปเรื่อยนะ เดี๋ยวมีเวลาจั่งสิเฮ็ดครับ แต่ตอนนี้ก็เช็คยางไปก่อนนะครับ เช็คยาง เช็คยางไปก่อน เมื่อวานนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคันนี้ครับ กรอง เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนอิหยังต่างๆ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะไปรอชมตอนแก่มันครับ สำหรับคลิปหน้า ว่าจะดำมันสิไหลลงดีส่ำใดครับ <laughs> เดี๋ยวจั่งไปชมกันครับผม ประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ